ศรีเชียงใหม่ มาหาแม่ดูลูก ศรีเชียงใหม่เอ้ย เดินมาหาแม่นะลูกเร็วๆ เดินมาแล้วลูกเดินมา ป๊าดเป็นตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะสวดทรงองค์เอวเพิ่น ป้องขา เป็นตาเข้าตาพี่เข้าตาน้องบ่น้อ มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า พบกับช่องอ้อน ชาแนลจ้า มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้องพารวยจ้ะ ลูกสาวเนาะจ้ะ เพิ่นคลอดลูกออกมาชื่อว่า น้องศรีเชียงใหม่จ้า ตอนนี้อายุได้แค่2มื้อเนาะพี่น้องเนาะ คลอดวันที่ 17 มกราคม 2565 นี่ละจ้าพี่น้อง ที่มาที่ไปของชื่อเนาะจ้ะ เป็นหยังคือตั้งว่าน้องศรีเชียงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อกับแม่หนีไปเที่ยวเชียงใหม่ล่ะจ้า ได้ญาติพี่น้องเพิ่นมาเฝ้ามาเบิ่งไว้ท่า เพิ่นก็เลยว่าเอาจั่งซี้เป็นหยังแล้วล่ะ เอาว่าศรีเชียงใหม่โลดเป็นหยังว่าซั้นเนาะจ้า ก็เลยเอาว่า เอาว่าศรีเชียงใหม่ก็เอาเนาะ ก็เลยได้ที่มาที่ไปของชื่อเพิ่นล่ะจ้านี่ นี่ล่ะจ้า เบิ่งทรวดทรงเบิ่งหุ่นเบิ่งขาเพิ่นโลดจ้าพี่น้องนี่ล่ะ แข้งขาเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เบิ่งติเบิ่งชมซอยกันล่ะจ้านี่ อายุได้แค่2มื้อล่ะจ้านี่ นี่ล่ะจ้าแม่เพิ่น หนังหนาอ่างใหญ่เนาะจ้า บ่สูงดอกจ้าแม่ แม่สูงแค่128เนาะจ้า ส่งลูกเป็นจั่งใดจ้าติชมได้เด้อจ้า ส่งลูกพอไปวัดไปวานำเพิ่นได้บ่น้อ พอเป็นตาพัฒนาเป็นแม่บอกได้บ่น้อพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ติชมกันได้จ้า นี่ล่ะจ้า เบิ่งสัดส่วนแม่โลดเนาะจ้า ลูกเป็นจั่งใดพี่น้อง พอเป็นตาเข้าตาพี่น้องแหน่บ่น้อ นี่ล่ะจ้า เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งคอเพิ่นเอาเนาะจ้านี่ ตาแต้มแก้มจ้ำบ่เนาะจ้า ก็เบิ่งชมซอยกันโลดเนาะจ้านี่ นี่ล่ะจ้า กินนมเก่งเก่งพี่น้อง นี่ล่ะจ้า เบิ่งหน้าเบิ่งตาค่ะ ตาเพิ่นโลดจ้านี่ นี่ล่ะจ้า บ่หนีจากแม่ดอกจ้านี่ ติดแม่เนาะ ควายน้อยออกใหม่พี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้า เป็นหยังอ้อนคือเลือกน้องพารวยมาเป็นแม่บอกเนาะจ้า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเว้าพาว่า คันหางปลายหางงอเข้าหาโต แสดงว่าเขาสิฮักลูกเขา ให้ลูกกินนมดี เลี้ยงลูกดีเนาะจ้า เป็นจั่งใดพี่น้องก็ลองเบิ่ง ลองชมไปนำกันเนาะจ้า แต่สำหรับอ้อนแล้ว เพิ่นก็ให้ลูกกินนมดีดีพี่น้อง แล้วเฮาก็ไปเบิ่งไปชมพ่อของน้องศรีเชียงใหม่เนาะจ้า สามีของน้องพารวยล่ะจ้า บัดนี้พี่น้อง และจ้า พ่อของน้องศรีเชียงใหม่ชื่อว่าโชคมงคลเก้าขวัญ โชคมงคลเก้าขวัญนี่เนาะจ้ะ ชื่อสิได้มาจั่งใด เป็นหยังคือเอิ้นว่าโชคมงคลเก้าขวัญ เดี๋ยวมีโอกาสอ้อนจะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าเป็นหยังคือได้ตั้งชื่อว่าโชคมงคลเก้าขวัญ แต่ที่แน่ๆนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นให้ลูกตัวแรกออกมาแล้วเนาะจ้ะ คือน้องศรีเชียงใหม่เนาะจ้ะ โอ้ย คันแม่นได้ควายสี ควายดอน ควายเผือกสีคือพ่อแฮ่งสิแก๋วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ปานนี้อ้อนก็ว่าโชคคักๆล่ะพี่น้อง ได้ตัวแม่เนาะจ้ะ มาเบิ่งสัดเบิ่งส่วน สวดทรงองค์เอวพ่อเพิ่นโลดเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องน้อ ส่งลูกเป็นตาพอเข้าตาพี่เข้าตาน้องบ่น้อ นี่ล่ะจ้ะ ตอนนี้ฟาร์มก็รับผสมอยู่เด้อจ้ะ เปิดเป็นพ่อพันธุ์พ่อบอกของฟาร์มอยู่เด้อจ้ะ โชคมงคลเก้าขวัญล่ะจ้านี่ เอา สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มีโอกาสเดี๋ยวสิมาอัปคลิปน้องศรีเชียงใหม่ให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชมความน่ารัก ความน่าเอ็นดูของน้องศรีเชียงใหม่เรื่อยๆล่ะจ้า สำหรับมื้อนี้อ้อนต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบพ้อกันใหม่ EP หน้า สวัสดีจ้า มาหาหน่อย เพิ่นนะ นั่นน่ะ <laughs> พาลูกเข้าฮ่มเนี่ยเป็นหยังรวย